สวัสดีค่ะ พบกับช่องชีวิตง่ายๆ by พี่มณีนะคะ วันนี้มีเมนูพิเศษนะคะ เพราะว่าไปตลาดมาได้ฟักทองมาลูกหนึ่งนะคะ ใหญ่มากเลยราคาแค่ยี่สิบบาท เราก็จะมาทำแกงบวดนะคะ ไปเพลเพราะว่าที่วัดนี้จะมีทำบุญแห่พระประธานนะคะส่วนเม็ดมันเราควานออกมาแล้วเราก็จะไปล้างน้ำตากแดดไว้นะคะ เราเอาไปปลูกใหม่ได้ค่ะ
แต่กะละมังตัวนี้วะน่ะ
อืมโอ้ย ถ้ามันถึงมาตึกป่าเลย
ใครสิมาตึกป่า
นี่ไง
เมื่อบ่หนาว
ฟักทองที่เราปอกเปลือกล้างน้ำสะอาดแล้วเราหั่นเป็นชิ้น ก็จะนำมาแช่น้ำปูนใสนะคะ เพื่อเวลาที่เราทำต้มมันจะได้ไม่เละมากจนเกินไป เราแช่ไว้สักประมาณสิบนาทีก็พอนะคะพอแช่น้ำปูนเสร็จแล้วเราก็จะนำมาล้างอีกรอบหนึ่ง ล้างน้ำเสร็จแล้วนะคะ เรานำฟักทองใส่หม้อแล้วก็ใส่น้ำกะทิลงไปเลยนะคะ เพื่อที่จะได้เคี่ยว
เอาใส่ห่อตัวเปล่าหนึ่งที่ไปว่ะ
มัดใบเตยสองใบใส่ลงไปนะคะ เพิ่มความหอม พอเราเคี่ยวไปฟักทองสุกได้ที่แล้วเราก็จะเติมกะทิแล้วก็เกลือเพื่อความกลมกล่อมนะคะ เสร็จแล้วคนให้ทั่วแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ